ครับในท้องถิ่นแต่ละที่เนี่ยโอ้ต้องบอกว่าบางที่เนี่ยมีเหตุการณ์ที่ฉ้อโกงเกิดขึ้น
ค่ะ
โดยเฉพาะที่นี่ครับพิษณุโลกล่าสุดบุกจับสายฟ้าผ่าครับทางคอมมานโดบุกไปจับนายกอบต.พร้อมกับพวกเนี่ย16 คน ก็อยู่ที่ตำบลนาบัวครับข้อหาร่วมกันฉ้อโกงเพราะว่ามูลค่าความเสียหายกว่า100 ล้านบาทครับ ทางพันตำรวจเอกสมบูรณ์สีแดงผู้กำกับที่สภ.นครไทยจังหวัดพิษณุโลกพร้อมกับชุดสืบสวนร่วมกับตำรวจคอมมานโดครับกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเกือบ100 นายเปิดปฏิบัติการฟ้าสางที่นาบัวที่หน้าสภ.นครไทยนี่เป็นตอนที่เตรียมตัวนะครับ
ค่ะ
นำหมายค้นแล้วก็หมายจับจำนวน16 หมายแจกให้กับหัวหน้าชุดกระจายกำลังไปจับกุมตามคำสั่งของศาลโดยเน้นประธานธนาคารหมู่บ้านในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงและร่วมกันกู้ยืมเงินก็คือนายสมศักดิ์ครับซึ่งมีตำแหน่งเป็นนายกอบต.นาบัวโดยตำรวจได้เรียกชื่อนายกทำให้สมศักดิ์เนี่ยซึ่งอยู่ในชุดนอนฮะกางเกงขาสั้นเสื้อยืดขาวเปิดประตูออกมาด้วยสีหน้าตกใจครับจากนั้นตำรวจก็อ่านหมายจับทำให้นายกเนี่ยเอะอะโวยวายครับต่อว่าผู้กำกับสภ.นครไทยบอกว่ามาบ้านตนถึง3 รอบแล้วขณะที่ลูกสาวเนี่ยอารมณ์ไม่ดีโวยวายกับสื่อมวลชนกับตำรวจที่บุกจับแต่สุดท้ายสมศักดิ์ยอมนั่งรถตำรวจนอกเครื่องแบบครับไปยังสภ.นครไทยทันทีดูช่วงนี้ครับ
มานิดนึงท่านผู้ชมเดี๋ยวจะอธิบายฟังนิดนึงครับ
อธิบายเลยค่ะ เอานักข่าวมา
อธิบายเลยครับ
คืออย่างนี้
อันนี้ขออนุญาตหรือยังคะ
สามรอบนะครับบ้านหลังนี้
เอาฟังนะครับ
ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน
นี่แหละครับผมรู้มาแล้ว
และร่วมกันหรือประกาศ
ผมรู้เรื่องนี้
หรือกระทำด้วยประการใดๆให้ปรากฏแก่บุคคลตั้งแต่10 คนขึ้นไปเดี๋ยว
ไปเลยผมไม่อ่านไม่ฟังแล้วผมไปครับ
ไปเลยไปเลย
ไม่ต้องอ่านแล้วครับผมไป
อันนี้คือ หมายจับ
โอ้ มันสามรอบแล้วครับหนักเกินไป
มีหมายจับรอบนี้ไม่มาค้นแต่มีหมายจับ
ผมยินดีครับผมยินดีผมไม่กลัว
ท่านนายกใจเย็น
ครับผมอันนี้เป็นหมายจับ
ไหนครับจะเอาอะไรกันแน่ตำแหน่งเนี้ย
ของศาลแขวงนครไทยครับพี่
เนี่ยฮะคือมันเป็นกฎหมายนะหน้าที่ของตำรวจที่เขาต้องอ่าน
อืม
นะครับ การจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องมาจากมีการนำเอาโครงการเกี่ยวกับการออมเงินครับมาหลอกลวงชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและก็เสนออัตราค่าตอบแทนเนี่ยต่อปีสูงถึง 15% ก็เลยทำให้ชาวบ้านหลงเชื่อจำนวนมากชักชวนกันเปิดเป็นธนาคารชุมชนกันหลายตำบลนะครับหลายอำเภอสุดท้ายไม่ได้เอาเงินไปลงทุนทำให้ระบบถอนเงินไม่ได้ครับ
อืม ค่ะ
มูลค่าความเสียหายหลายร้อยล้านบาทจนชาวบ้านเนี่ยเขาไปร้องเรียนกับหน่วยงานต่างๆแล้วก็สืบสวนขยายผลของตำรวจก่อนที่ศาลจะอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทุกคนในวันนี้
อืม
นี่16 หมายแต่นี่เป็นหนึ่งในนั้น
ค่ะ อืมพิษณุโลก
นี่ครับ